สวัสดีค่ะ รัตนกุลตาเม่น นักวิชาการผู้ช่วยหัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุพรรณบุรี ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกรมการพัฒนาชุมชน และแนวคิด Change for Good ของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ดิฉันมีส่วนร่วมในการวางรากฐาน การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชน ขับเคลื่อนให้จังหวัดสุพรรณบุรี ก้าวไปสู่การปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน องค์กรพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริง สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสอง นโยบายรัฐบาลและสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมการพัฒนาชุมชน กำหนดขับเคลื่อนวาระกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมทั้งขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อก้าวไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ประชาชนใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุข ผลงานที่ดิฉันภาคภูมิใจและมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน เป็นผลงานที่สร้างประโยชน์ต่อประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรี คือการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ โดยกลไกบริษัทประชารัฐรักสามัคคีสุพรรณบุรี วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด มีผลงานที่เป็นรูปธรรม ตอบสนองนโยบายที่เด่นชัดจำนวนสามผลงานดังนี้ ผลงานที่หนึ่ง ประสานพัฒนาบูรณาการและต่อยอด การดำเนินงานร่วมกับบริษัทประชารัฐ ในการแปรรูปสร้างมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร สร้างแบรนด์แห้วดีศรีประจัน และได้สร้างกระแสให้เกษตรกรหันมาทำนาแห้วแบบอินทรีย์ โดยจัดงานเกี่ยวงมชมชิมช็อป ข้าวใหม่และแห้วอินทรีย์ ณ บ้านฉันศรีประจัน โดยได้รับความร่วมมือจากนายสามารถหนูทอง เกษตรกรต้นแบบของอำเภอศรีประจัน ดังมีผลงานปรากฏในหนังสือ Best Practice การขับเคลื่อนงานพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐ เจ็ดสิบหก จังหวัด สร้างรายได้ให้ชุมชน ประชาชนมีความสุขของกรมการพัฒนาชุมชน ผลงานที่สอง การพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินิเวศและอนุรักษ์แบบมีส่วนร่วม เป็นการพัฒนาศักยภาพคน สินค้าและบริการในพื้นที่ รวมทั้งพัฒนาศักยภาพของชุมชน ให้มีความพร้อมปรับเปลี่ยนไปสู่ชุมชนท่องเที่ยว ในฐานะนักวิชาการพัฒนาชุมชนรับผิดชอบดำเนินโครงการ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วม โดยอาศัยกลไกคณะกรรมการประสานและขับเคลื่อนนโยบายสานพลังประชารัฐประจำจังหวัดสุพรรณบุรี หรือคสป.ประสานความร่วมมือและบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน ส่งผลให้โครงการที่ตนเองรับผิดชอบได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับดี ประเภทรางวัลสัมฤทธิผลประชาชนมีส่วนร่วม จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ผลงานที่สาม การขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นงานที่มีความสำคัญ ส่งผลโดยตรงถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนระดับฐานราก ดิฉันในฐานะนักวิชาการพัฒนาชุมชนรับผิดชอบงาน ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสาน สนับสนุนส่งเสริมและขับเคลื่อน โดยอาศัยกลไกคสป.และบริษัทประชารัฐ ขับเคลื่อนกลุ่มเป้าหมาย ด้านการเกษตร สิบเอ็ด กลุ่ม ด้านการแปรรูป ยี่สิบสี่ กลุ่ม และด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน ยี่สิบสี่ ชุมชน ใน ห้ากระบวนงาน คือ การเข้าถึงปัจจัยการผลิต การสร้างองค์ความรู้ การตลาด การสื่อสารสร้างการรับรู้ และการบริหารจัดการ ส่งผลให้กลุ่มเป้าหมายมีรายได้เพิ่มขึ้น ห้าสิบเก้า กลุ่ม คิดเป็นมูลค่า ห้าล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทถ้วน ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละ ยืนเคียงข้างประชาชน ช่วยเขาเพื่อให้เขาช่วยเหลือตนเองได้ ทำให้ดิฉันได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาและคณะกรรมการบริษัทประชารัฐ ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงาน ภาคีการพัฒนา ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาควิชาการ ได้รับความเชื่อมั่นจากกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมีผลงานที่เป็นรูปธรรม ได้แก่ การผลักดันนโยบายโครงการอาหารปลอดภัยโดยกลไกประชารัฐ ส่งผักผลไม้และข้าวปลอดภัย เข้าสู่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช อำเภอเมืองสุพรรณบุรี และโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด อำเภอสองพี่น้อง โดยมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ เก้าสิบสอง ราย มีมูลค่ากว่า สี่ล้านสองแสนห้าหมื่น บาท โดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคี สุพรรณบุรีวิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัด เป็นคู่สัญญา และดำเนินการนำร่องพื้นที่ตำบลบ่อสุพรรณ นำข้าวหอมปทุมปลอดภัยเข้าสู่โรงเรียน จำนวน ยี่สิบ แห่ง จากการขับเคลื่อนงานอย่างจริงจังของทุกภาคส่วน ส่งผลให้จังหวัดสุพรรณบุรี มีชุมชนต้นแบบในการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบประชารัฐ บ้านดอนศาลเจ้า หมู่ที่ สิบสาม ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง ได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทร่วมใจแก้จน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับดี จากสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และการสร้างความสามัคคีปรองดอง หรือปยป.ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ตั้งแต่รับราชการมา จะยึดถือตลอดว่าสุดท้ายประชาชนจะต้องได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติราชการของตน และตั้งเป้าหมายจะเป็นข้าราชการที่ดีของกรมการพัฒนาชุมชน ท้ายนี้ขอขอบพระคุณผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ภาคีพัฒนาทุกภาคส่วน ที่สนับสนุนให้ความร่วมมือในการทำงาน จนสามารถทำให้ดิฉันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ขอบคุณค่ะ